พร้อมหรือยังครับเด็ก หกเจ็ด ปีนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสำหรับน้องๆทุกวุฒิไม่ว่าจะสายสามัญหรือสายอาชีพ ก็สามารถสมัครได้ทุกรอบตามนี้เลยครับ ปีนี้พิเศษสุดๆ เปิดโอกาสให้สำหรับน้องๆม .หก สามารถสมัครได้ทุกรอบ ไม่ต้องรอ TCAS ไม่ว่าจะรอบ portfolio โควตาหรือรอบรับตรง ก็สามารถสมัครได้ตามกำหนดการที่มหาวิทยาลัยเปิดรับครับ และสำหรับน้องๆ ที่ยังลังเลว่าจะเรียนอะไรดี ก็สามารถเข้ามาดูหลักสูตรที่มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ หลักสูตรได้เลยครับ สมัครเรียนง่ายๆ ผ่านทางออนไลน์ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท rmutp ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ จิ้มไปที่ระบบรับสมัครนักศึกษาทางด้านขวามือ และทำตามคู่มือได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งสำหรับน้องๆม .หก ปีนี้มหาวิทยาลัยไม่เข้าระบบ TCAS ครับ สามารถสมัครได้ตรงๆทุกรอบ แล้วมาเจอกันที่ราชมงคลพระนครนะครับ